สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาเจอกับเรารีวิวสนุกอีกแล้วนะคะ วันนี้รีวิวสนุกก็มีของเล่นมารีวิวอีกแล้วนะคะ นั่นก็คือ iPhone ในตำนาน ใครรู้จักครั้งนี้นี่แบบว่าเริ่มแก่นะ สนุกก็แก่แล้วแหละ <laughs> ดักแก่มาก ของเล่นนะคะ มันจะเป็นของที่แบบว่าไว้เขียนแล้วก็ลบได้อะ ก็นี้ก็ซื้อมาในราคา10 บาทนะคะ ก็เป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะมาแกะกันนะคะiPhone 5s ด้วย นี่ลักษณะหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ นี่ ลบ มันสะท้อนแสงอ่ะ ไม่เป็นไรหรอกเนาะ อุ้ย นะคะ ก็ลบ แล้วก็จะมาเขียนกัน จะเขียนว่า อะไรดี นี่คือคำที่รีวิวสนุกเขียนนะคะ ถ้าใครอ่านออกก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ ก็มันจะเขียนได้หลายคำมากเลยนะ นี่แค่ตัวอย่าง นี่เขาจะมีปากกา โอ้โห เขียนได้เลยชวีบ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  นี่นะคะ เราก็เขียนชวีบ เท่ เราจะเขียนแกล้งเพื่อนก็เขียนอะไรได้ อย่างเช่นจะด่าเพื่อนอย่างเงี้ย เราก็เขียนแล้วก็ชูให้เพื่อนเห็นได้เลยนะ ก็ไม่ได้สนับสนุน แต่ว่าพูดให้ฟังเฉยๆนะคะ ก็วันนี้ด้วยสนุกขอลาไปแค่นี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดใช้ก่อน <laughs> ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่องรีวิวสนุกด้วยนะคะ บ๊ายบาย